วันนี้นะคะเราจะมามูกันนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ช่วงนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ เปิดไพ่ห้าใบเลยนะคะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งดีๆในสามวันนี้ห้าวันนี้นะ คุณจะเจอคนถูกใจ จะเจอเพื่อนดีมิตรดีหรือคนรักที่ดีนะคะ จะมีคนถูกใจหรือไม่คุณก็เป็นมีนะเมตตานะคะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตานะคะ The Lover นะคะ คุณจะมีนะนะ ใครเห็นใครรักนะคะ จะได้มิตรดีเพื่อนดีรักที่ดีนะ สิ่งดีๆนะคะ อ่าสิ่งที่คุณรอคอยมานานนะคะ สิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมานาน อยากร่ำอยากเรียน อยากได้เงินก้อน หรืออยากเจอใครสักคน จะสมหวังนะคะ สิ่งที่ดีๆที่คุณรออยู่จะส่งผลแล้วนะคะ ใบที่สามอ่าสิ่งดีๆนะคะ อะไรที่ชำรุดเสียหายในบ้านหรือจิตใจที่มันพังไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้จิตใจคุณจะเข้มแข็งขึ้น สิ่งสิ่งที่เราสูญเสียไปนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาแทนที่นะนะคะ อ่าใบที่สี่นะ จะเอาห้าใบนะคะ ใบที่สี่นะคะ คุณนะคะรู้สึกว่านะคะช่วงนี้อ่าอยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียวนิ่งๆ อยากมุ่งธรรมะ อยากสวดมนต์ไหว้พระ อยากทำจิตใจให้สงบอ่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณทำได้แล้ว อ่าสิ่งที่คุณสวดมนต์ไหว้พระอ้อนวอนนะคะ จะส่งผลแล้วนะ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ด้วยสิ่งที่คุณปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์นะคะอ่าเห็นไหมจิตคุณเป็นกุศลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะคะทุกอย่างนะคะที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมให้พรนะคะ สิ่งไหนไม่ดีเขาปกป้องคุ้มครองนะ คุณจะเจอรักที่ดีนะคะ จะได้เริ่มต้นสิ่งดีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ภายในสามวันห้าวันนี้นะคะไพ่บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจทำบุญสุนทาน บุญกุศลตรงนี้ส่งผลแน่นอนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรแล้วขอให้ทุกคนน้อมรับนะจ๊ะ